เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี FC น้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด A ทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับน้องจ๊ะจ๋าอีกแล้วเช่นเคยที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ ถนนเสรีไทยซอย 68 ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีกรุงเทพนะคะจ๊ะจ๋าเอารถสวยๆนะคะ ปีใหม่ๆใหม่น้อยๆนะคะ มาให้ FC น้องจ๊ะจ๋านะคะ ได้ชมกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะได้เป็นสีหายากกันเลยทีเดียวนะคะ ใครที่ตามหาอยู่แล้วก็ใครที่รอคอยนะคะ อยากได้รถสีสวยตอบโจทย์การใช้งานนะคะของตัวเองนะคะ แต่ไม่ต้องควักเงินดาวน์ต้องเป็นคลิปนี้เลยนะคะ วันนี้น้องจ๊ะจ๋าอยู่กับเจ้า Isuzu D-Max นะคะ ปี 2021 เลยนะคะ ปีใหม่ๆเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะคันนี้ราคาสมเหตุสมผลเป็นอย่างมาก นะคะ ได้สีหายากไม่พอ ได้ปีใหม่ไม่พอนะคะ ยังได้ราคาถูกอีกด้วยนะคะคันนี้นะคะเป็นตัว 1.9 L นะคะ DA นะคะ ราคานะคะลดมาเยอะมากนะคะ จากปกติขาย 625,000 บาทนะคะเอาไปเลยโปรโมชั่นเหลือเพียง 589,000 บาทนะคะ ราคานี้นะคะผ่อนเริ่มต้นเพียง 10,000 เท่านั้น โดยเฉพาะลูกค้าที่อยากฟรีดาวน์นะคะ แต่ถ้าลูกค้าดาวน์เนี่ยค่างวดก็จะถูกลงอีกเนาะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.99 เท่านั้นนะคะ ชนป้ายแดงสภาพเป็นน้องๆป้ายแดงนะคะ แถมดอกเบี้ยยังชนป้ายแดงได้อีกด้วยนะคะ ลูกค้าคิดว่าคุ้มค่าหรือไม่นะคะ ถ้าใครคิดว่าคุ้มค่าดูคลิปนี้ให้จบแล้วนะคะไปดูรายละเอียดลึกๆภายในพร้อมกับความสวยรถคันนี้กันเลย นะคะ มาดูความสวยอันดับแรกนะคะ น้องจ๊ะจ๋าจะให้ FC ดูนะคะคือเลยนะคะ1เนี่ยนะคะตรงโคมไฟด้านหน้านะคะ ของโฉมปี 21 นะคะ ตาเขาก็จะหล่อๆประมาณนี้เลยนะคะได้โคมไฟแท้โคมไฟเดิมนะคะ ไฟตาลูกแก้วพร้อมไฟ daytime running ไฟตัดหมอกไฟสปอตไลท์มีให้ครบนะคะ มาพร้อมกระจังด้านหน้าหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ โอ้โหนะคะความสวยความเท่นะคะดุดันเนี่ยบอกเลยเจ้าปี 2021 เนี่ยก็ถือว่าตอบโจทย์การใช้งานลูกค้าแน่นอนนะคะ รับประกันโครงสร้างแน่นอนนะคะ รถไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำนะคะ เพราะว่าเราขายรถเกรด A เท่านั้นนะคะ คุณภาพรถเกรด A แล้วได้ราคาเพียง 589,000 บาทนะคะ ลูกค้าสุดๆ ความคุ้มสุดๆ ความสวยนะคะ แล้วความใหม่ความเดิมนะคะ ของตัวรถคันนี้บอกเลยว่ายังไงก็สุดคุ้มนะคะ ใครเห็นคลิปนี้แล้วนะคะ อยากได้รถกลับบ้านตอนปีใหม่พอดีนะคะ แต่ไม่อยากเอาเงินมาดาวน์นะคะ เพราะฉะนั้นต้องที่นี่เลยเพชรยนต์จ๊ะจ๋ารอ standby ลูกค้าอยู่ที่นี่นะคะ มาดูความสวยจุดต่อมานะคะ ลูกค้าดูจาก แกบรถด้านข้างนะคะ ลูกค้าจะสังเกตเห็นเลยว่า ตรงที่เชื่อมต่อกันเนี่ยจะไม่อ้าไม่ง้างนะคะ สภาพเดิมนะคะ รวมไปถึงนะคะในส่วนตัวของ ตัวนะคะใต้ซุ้มล้อหรือว่าตัวเครื่องยนต์ต่างๆที่ลูกค้าเห็นนะคะที่จะจ๋าแพนกล้องให้ดูเนี่ยนะคะก็คือจะเป็นของเดิม standard original โรงงานนะคะไม่มีการแก้ไขดัดแปลงนะคะตัวน็อตต่างๆไม่มีรอยแกะไม่มีรอยถลอกของรอยประแจนะคะรถเดิมแน่นอนคุณภาพเดิมนะคะในส่วนของตัวล้อแม็กนะคะโฉมนี้ได้เป็นล้อแม็กอัลลอยนะคะแม็กอัลลอย standard โรงงานนะคะปี 2021 ซึ่งมากับพร้อมตัวรถนะคะ มาพร้อมตัวรถเลยนะคะรายละเอียดด้านข้างทั้งหมดเนี่ยค่อนข้างจะใหม่นะคะใหม่จริงๆลูกค้านะคะถ้าใครอยากมาชมรถตัวจริงนะคะก็มาหาน้องจ๊ะจ๋าที่บริษัทเพชรยนต์นะคะจ๊ะจ๋าจะให้เบอร์ทิ้งไว้ด้านล่างนะคะใครอยากได้รถสวยๆคุณภาพเกรด A นะคะรถคัดเกรดให้ลูกค้านะคะรับรองไม่ผิดหวังลูกค้าจะได้ความพึงพอใจนะคะและความสุดคุ้มนะคะตรงนี้ไปไว้ใช้งานแน่นอนนะคะแล้วก็มาดูในส่วนของตัวกระจกนะคะโฉมนี้เป็นกระจกมองข้างนะคะที่มีไฟเลี้ยวเป็น LED นะคะซึ่งตัวกระจกก็จะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะนี่คือฟังก์ชันที่เขาให้มาในปี 2021 นะคะแต่ได้ในส่วนของตัวนะคะ ลูกค้าเห็นตรงที่บันไดทางขึ้นนะ ไม่มีรอยเบียดนะคะไม่มีรอยหักไม่มีรอยผิดปกติเลยนะคะเพราะรถเดิมเน้นเดิมนะคะแล้วในส่วนตัวของประตู4บานนะคะตรงนี้นะก็จะได้นะคะในส่วนของตัวคิ้วกันศาสตร์ให้เรียบร้อยนะคะซึ่งคุณลูกค้าเนี่ยก็ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมให้เสียตังค์นะจะจ๋าแจ้ง FC ไว้ก่อนเลยนะคะในส่วนที่เปิด ประตูโครเมียมก็มีให้แล้วนะคะทั้ง4บานเลยนะคะใส่ที่กันรอยเล็บมาให้ด้วยนะคะ แค่จ๊ะจ๋ารอสปาทำความสะอาดให้ลูกค้าอีกหนึ่งรอบนะคะลูกค้าก็ได้ความคุ้มค่านะคะสุดๆจุกๆไปเลยนะคะกับคุณภาพรถสวยๆคันนี้นะคะมองมุม 45 องศานะคะลูกค้านี่คือสีรถเดิมๆไม่มีผิดเพี้ยนนะคะสีเดิมทั้งคันนะคะเขาเรียกสีเทาดำนั่นเองนะคะโฉมนี้ มาดูในส่วนของตัวใต้ซุ้มล้อนะคะในส่วนตัวแคสซีนะคะลูกค้าสังเกตเลยนะคะแคสซีเนี่ยนะคะไม่มีรอยพ่นสีไม่มีรอยโป๊สีนะคะแคสซีจะไม่มีรอยตัดต่อนะคะเน้นคุณภาพเดิมโครงสร้างเดิมเพราะว่าเราไม่ขายรถเกรด B เกรด C เราขายรถเกรด A เท่านั้นรอยแม็กทั้ง4ล้อนะคะก็ไม่มีรอยแตกรอยขูดรอยร้าวไม่มีรอยเบียดของฟุตบาทนะคะ นี่จะจ๋าให้ลูกค้าดูชัดๆดูสวยๆดูคมๆแบบนี้เลยนะคะเหลี่ยมตัวรถคมๆนะคะยืนจากมุม 45 องศานะคะแล้วก็ในส่วนของไฟด้านท้ายนะคะโฉมนี้เป็นแบบหลอดไส้ทั้งไฟถอยแล้วก็ไฟเลี้ยวนะคะมาพร้อมโลโก้อีซูซุทุกอย่างอยู่ครบชัดเจนทั้งหมดนะคะได้กล้องถอยหลังด้วยนะคะโฉมนี้ปี 2021 1.9 ตัว LDA แต่ให้กล้องถอยหลังมาแล้วนะคะเป็นของ standard โรงงานนะคะที่บันไดทางขึ้นหรือว่ากันชนท้ายก็อยู่ในสภาพเดิมและสมบูรณ์แบบ นะคะ นี่คือสิ่งที่ลูกค้าจะได้ไปกับน้องจ๊ะจ๋าที่เพชรยนต์นะคะรถคุณภาพเกรด A ไม่พอได้ปีใหม่ราคาถูกนะคะ สุดคุ้มนะคะ ใครเห็นคลิปนี้แล้วอยากได้รถสวยๆนะคะ กับน้องจ๊ะจ๋าก็แค่โทรเข้ามา ถ้าโทรไม่ติดนะคะ เอาเบอร์นี้นะคะ ที่จ๊ะจ๋าทิ้งไว้ให้แถบเขียวๆด้านล่างนะคะโทรเข้า add ไลน์นะคะเมมเบอร์จ๊ะจ๋าแล้วไลน์จะเด้งขึ้นเลยอัตโนมัตินะคะ แล้วเราคุยรายละเอียดกันได้เลยนะคะ ในส่วนความสวยความเดิมด้านท้ายนะคะ ลูกค้ารถจะชนมาไม่ชนมาดูง่ายๆ ดูไม่ยากเลย ดูแค่ตัวน็อตว่าตัวน็อตมีรอยถลอกหรือไม่นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวสีรอยแต้มมาจากโรงงานก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ ตัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยถอดนะคะ ลูกค้ารับประกัน warranty ได้เลย ซื้อไปเจอชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำรับบริษัทเพชรยนต์รับซื้อคืนนะคะ เราขายรถเกรด A เท่านั้นนะคะ สังเกตจาก liner นะคะสภาพเดิมๆนะคะ ลูกค้านี่ liner เดิมนะจ๊ะจ๋าบอกก่อนเลยนะเป็น original โรงงาน แล้วก็ฝาท้ายนะคะ ฝาท้ายที่เขานะคะเปลี่ยนโฉมมาปี 2021 นะคะ ฝาท้ายก็ไม่ได้ดังเหมือนตัวปีเก่าๆนะคะ ฝาท้ายก็ออกแบบโครงสร้างวัสดุที่เบามากขึ้นนะคะ เราไม่ต้องใช้แรงหนักมากนะคะ ในส่วนของตัวนะคะใต้นะคะท้องรถหรือว่าใต้ช่วงล่างนะคะ สภาพเดิมนะคะ สภาพเดิมนะคะ ไม่มีรอยตำหนิเลยนะคะท่อไอเสียนะคะเพลากลางตัวแหนบนะคะ ต่างๆ ไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขัน ไม่มีรอยถอด ไม่มีรอยลอกออกมาเลยนะคะ ลูกค้านะคะจ๊ะจ๋าแนะนำให้ลูกค้ามาชมรถตัวจริงกับน้องจ๊ะจ๋าที่เพชรยนต์ ถนนเสรีไทยซอย 68 ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีกรุงเทพ บริษัทเปิดทำการทุกวัน บริษัทเปิดทำการทุกวัน แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ลูกค้าที่ทำอาชีพต่างๆ อาชีพไหนจ๊ะจ๋าก็ช่วยจัดไฟแนนซ์ให้ลูกค้าได้ ขอเพียงแค่อย่าติดแบ็คลิสต์นะคะ แล้วก็รายได้ชัดเจนเนี่ยนะคะ อาชีพการงานชัดเจนซื้อได้หมดนะคะ ทุกอาชีพ มาดูในส่วนของตัวรถกันต่อเลยนะคะ ตัวรถเนี่ย นะคะลูกค้าดูจากตัวล้อแม็กนะคะ ลูกค้าถ้าดูรถมือสองตาคมๆนะคะ ดูง่ายๆ ดูนิดเดียวนะคะ เพราะว่า1นะคะแบรนด์นะคะแบรนด์ของบริษัทนะคะ2นะคะคุณภาพรถเขาสามารถการันตีให้ได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความช้ำน้อยช้ำมากนะคะ บริษัทมีความน่าเชื่อถือได้นะคะ สามารถจับต้องได้ขนาดนี้นะคะ ลูกค้าสามารถมาตรวจสอบบริษัทของเราได้เลยนะคะ เปิดขายมา 23 ปีนะคะ ตรงนี้ลูกค้าไม่ต้องกังวล ภายในนะคะชมนี้นะคะภายในนะคะเป็นแผงประตูนะคะเป็นมีเซ็นทรัลล็อกมีระบบนะคะ ไฟฟ้าออโต้นะคะปรับกระจกไฟฟ้าอัตโนมัตินะคะ ตรงนี้นะคะ ได้พวงมาลัย multifunction สภาพพวงมาลัยไม่ช้ำไม่ถลอกนะคะ คอนโซลตรงกลางนะคะ วัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ไม่มีรอยแกะรอยถอด ไม่มีรอยถลอกนะคะ แม้กระทั่งหน้าจอนะคะของตัวจอเนหรือว่าจอรับ มัลติมีเดียมองกล้องถอยหลังเนี่ยก็ยังไม่ได้แกะพลาสติกออกเลยนะคะ ลูกค้า นะคะระบบแอร์นะคะเป็นอนาล็อกนะคะมาพร้อมเกียร์6 speed นะคะนี่เกียร์ถอยเขาทำมาใหม่แล้วนะสำหรับตัวปี 21 นะคะเวลาถอยเราต้องงัดตรงนี้ขึ้นแล้วค่อยโยกไปซ้ายมือแล้วค่อยดันขึ้นนะตรงนี้นะคะสำหรับเกียร์ถอยนะคะออกแบบมาใหม่นะคะเป็นโฉมใหม่โดยสิ้นเชิงเลยนะคะแทบจะไม่มีนะคะ รอยตำหนิเลยคันนี้นะคะสภาพเดิมมากราคาถูกนะคะลูกค้า headroom สะอาดสะอ้านนี่นะคะ เบาะหุ่นยนต์เท่ๆนะคะเบาะผ้าข้อดีเบาะผ้าก็คือเขาไม่อมความร้อนนั่นเองนะคะลูกค้าสภาพเบาะก็ไม่หลุดไม่ลุ่ยไม่เสื่อมสภาพนะคะไม่ขาดไม่ถลอกไม่ย่นเลยนะคะนี่คือความเดิมที่ลูกค้าจะได้ไปนะคะไม่ต้องกังวลนะคะรถที่เพชรยนต์จะจ๋ารีวิวทุกคันนะคะรับประกันการันตีคัดเกรดนะคะ จ๊ะจ๋าเชื่อเลยว่า FC น้องจ๊ะจ๋าทุกคนเนี่ยนะคะเชื่อไหมเอ่ยว่าทุกคนที่โทรเข้ามานะคะไม่เคยว่ารถจ๊ะจ๋าโดนชนหนักพลิกคว่ำมาเลยนะคะแค่ลูกค้าโทรมาถามสเปคการจัดไฟแนนซ์ว่าทำยังไงกันบ้างหรือซื้อสดนะคะลูกค้าส่วนใหญ่จ๊ะจ๋าโทรมาถามแค่นี้นะคะบอกว่าจ๊ะจ๋ารีวิวรถไม่ละเอียดไม่เป็นไรค่ะนะคะจ๊ะจ๋าให้ลูกค้ามาดูรถตัวจริงดีกว่านะคะมาดูรถตัวจริงดีกว่านะคะเชื่อมั่นได้เลยนะคะจ๊ะจ๋าก็กล้าเอาบริษัทของจ๊ะจ๋านะคะ warranty ได้เลยนะคะเราขายรถเกรด A เท่านั้นนะคะเราขายรถเกรด A เท่านั้นนะคะตรงนี้นะคะที่จ๊ะจ๋าสื่อสารให้เห็นก็คือว่าให้ดูความช้ำน้อยช้ำมากให้ดูความสวยความเดิมของรถนะคะว่าลูกค้าจะได้อะไรไปบ้างถ้าลูกค้าควักเงินในกระเป๋ามาผ่อนรถคันนี้หรือซื้อสดนะคะลูกค้าจะได้อะไรกันบ้างแค่นี้นะคะดูง่ายๆเสียงปิดประตูไม่ตกนะคะลูกค้าเสียงปิดประตูไม่ตกเลยนะคะทั้ง4บานรถใหม่จริงๆทั้งสดทั้งใหม่กว่านี้นะคะก็จะเป็นขนมปังฟาร์มเฮาส์แล้วนะคะลูกค้านะคะอ่ะเดี๋ยวจ๊ะจ๋าจะพามาชมห้องเครื่องยนต์นะคะจุดหัวใจหลักสำคัญนะคะคันนี้นะคะที่ลูกค้าจะได้ไปนะคะบอกไว้ก่อนเลยลูกค้าไม่ผิดหวังแน่นอนขอให้เชื่อใจจ๊ะจ๋าให้เชื่อใจบริษัทเพชรยนต์มาเป็นครอบครัวเดียวกันได้รถสวยๆไว้ใช้งานซื้ออีก1คันกลับมาซื้อต่อคันที่2คันที่3แน่นอนนะคะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันเลยนะคะเป็นยังไงนะคะกดมาดูกันเลย ค่ะดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์เนี่ยค่ะตัวนี้นะคะเครื่องยนต์คันนี้ไมล์วิ่งไปเพียงนุชจ๋าขอโทษทีจ๋าลืมบอกเลขไมล์นะคะคันนี้ไมล์วิ่งไปเพียง 34,000 กิโลเมตรนะคะลูกค้ารีบคว้าเลยนะคะ FC น้องจ๊ะจ๋ารีบหยิบมือถือขึ้นมาโทรหาจ๊ะจ๋าเลยดูจากตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวาสิคะลูกค้าดูความคุ้มค่ารถ4ประตูปี 21 ราคาไม่ถึง 600,000 นะคะราคาไม่ถึง 600,000 รีบควักโทรศัพท์มาโทรเลยรายละเอียดต่างๆนะคะตัวแหลกพวงมาลัยหรือว่าตัวรอยสีแต้มมาจากโรงงานนะคะคานด้านหน้านะคะลูกค้าสวยๆเดิมๆไม่มีรอยแกะไม่มีรอยถอดรอยแผ่นเพจนะคะอยู่ที่เดิมไม่มีรอยถอดไม่มีรอยแกะนะคะเพจไม่บูดไม่เบี้ยวนะคะ นะคะตัวน็อตนะคะตัวนี้โคมไฟยึดตัวยึดโคมไฟหน้านะคะไม่มีรอยแกะไม่มีรอยถอดถ้าสดใหม่กว่านี้นะคะลูกค้าอย่าลืมว่าจะมีแค่ป้ายแดงเท่านั้นนะคะมีแค่คันเดียวจ๊ะจ๋าขอย้ำก่อนมีแค่คันเดียวรีบตัดสินใจเลยรีบตัดสินใจด่วนๆจ๊ะจ๋ารอที่ถนนเสรีไทยซอย68ก่อนถึงสี่แยกมินบุรีมาไม่ถูกไม่เป็นไรโทรถามทางน้องจ๊ะจ๋าได้เลยโทรถามทางน้องจ๊ะจ๋าได้เลยถ้ากลัวไม่ทันกลัวโดนปาดหน้าไปก่อนแนะนำให้ล็อกรถเข้ามาก่อนนะ เซลล์มี40คนนะคะเดี๋ยวไม่ทันนะคะตัวน็อตนะคะต่างๆรายละเอียดของความสวยของตัวรถลูกค้าดูความสวยความเดิมนะคะตัวรถคันนี้แล้วนะคะใครที่กำลังจะออกป้ายแดงแต่อย่าลืมนะคะราคาป้ายแดงเกือบ 800,000 นะ 800,000 กว่าบาทเลยนะคะแต่ที่เพชรยนต์เหลือแค่ 589,000 บาทแล้วได้รถเกรด A รถไม่น้อยรถปีใหม่สีหายากนะคะได้4ประตูยกสูงอีกด้วยโอ้โหทั้งไปไหนมาไหนครอบครัวสะดวกทั้งค้าขายขนของบรรทุกได้ด้วยนะคะนี่คือความคุ้มค่าที่จะได้ไปรอเลยนะคะใครได้คันนี้ไปจ๊ะจ๋าบอกเลยว่าต้องมีถูกใจสักคนหนึ่งนะคะที่เห็นคลิปจ๊ะจ๋านี้นะคะต้องมีใครถูกใจสักคนหนึ่งถ้ามีที่ตำหนินะคะโทรมาคุยกับจ๊ะจ๋าโดยตรงนะคะโทรมาคุยโดยตรงเลยเราเปิดใจคุยกันเลยนะคะเราอยากได้แบบไหนรถคันนี้มันมีตำหนิตรงไหนนะคะลูกค้าโทรมาคุยได้เลยนะคะที่ลูกค้าจะได้ก็คือ1เลยนะคะปี21นะคะไม่ 34,000 ราคาไม่ถึง 600,000 มีที่นี่ที่เดียวที่เพชรยนต์นะคะจ๊ะจ๋าบอกเลยว่าจัดไฟแนนซ์มา400เคสไม่ต้องกลัวนะคะขอแค่ไม่ต้องติดแบ็คลิสต์นะคะขอแค่มีอาชีพชัดเจนได้รถไปขับแน่นอนไม่ต้องควักเงินในกระเป๋ามาดาวจะฟรีดาวหรือจะซื้อสดนะคะชั่วโมงนี้นะคะเอาใจคุยกันไปเลยนะคะลูกค้านะคะเดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะน้องจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเป็นกำลังใจให้จ๊ะจ๋าเพชรยนต์ด้วยนะคะช่องนี้จ๊ะจ๋าถ้าโทรหาจ๊ะจ๋าจ๊ะจ๋าดูแลเคสเองไม่ต้องกังวลนะคะเดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้น้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด A ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ